นี่นะครับ ยางเมล็ดนะฮะ กว่า 30 ปีนะฮะ มีต้นพันธุ์ด้วยนะฮะ แถวนี้ที่ปลูกเป็นระเบียบนี้จะเอามาทำเป็นต้นพันธุ์นะฮะ คือเราจะปลูก 2 คูณ 2 คูณ 4 หรือ 2 คูณ 2 คูณ 4 หรือไงนี่ฮะ มันก็ไม่ถึง 4 นะ เป็น 2 คูณ 2 หรือเปล่า แล้วก็ที่เป็นดงอยู่นั้นก็คือต้นกล้ามันนะฮะ แต่ก็ทำไม่ได้ฮะ คนเดียว สมัยนู้น 30 กว่าปีแล้วนะฮะ จะ 30-40 ปีแล้ว นี่ฮะ มันออกนะฮะ ยางเมล็ดทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ หน้ายางมันเบอร์เบอร์วะวะยังไงก็ซ่อมได้นะฮะ นี่ฮะ รอยมันก็เชื่อมเข้ามาหากันนะฮะ นี่ครับ สารปรับสภาพดินวิถีเกษตรพอใจนะฮะ ถ้ายิ่งได้ละลายน้ำฉีดพ่นนี่มันจะซ่อมได้เร็วขึ้นอีกนะ เปลือกยางที่ออกมานี้มันจะแดงนุ่ม น้ำยางข้นขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ฉีดพ่นแค่ไม่กี่วันก็เห็นผลนะครับ ก็จะพยายามฉีดให้มันทั่วสวนนี้ให้ได้นะฮะ เนี่ยออกนะฮะ เต็มถ้วย ลอกๆแมกๆอย่างนี้เลยครับ เดือนมีนานะ วันที่ 22 นะครับ สวนยางยั่งยืนจะต้องเป็นสวนยางที่มีพืชกินได้ ไม้ใช้สอย ไม้เศรษฐกิจ สมุนไพร และมียางให้กรีดตลอดไปอย่างไม่มีวันหมดวันสิ้นนะครับ และไม่ต้องปลูกใหม่ด้วยฮะ เม็ดมันร่วงกระเด็นไปตรงไหนเกิดขึ้นเราก็เก็บไว้นะฮะ มันโตได้ที่ก็กรีดนะฮะ ได้ผลทุกต้นนะครับ นี่ฮะ